สวัสดีค่ะแม่ยายน้อยนะคะ มากับครัวบ้านทุ่งลุงเด่นนะคะ เพิ่นเอิ้นมา มีน้อยถามว่าบักขี้เบ้าบ่
มีไหม
นี่แหละสิซื้อไปให้ป้าวอน ซื้อให้แม่หน่อย
นี่แหละคือบักขี้เบ้า
ก็ถามว่าบักขี้เบ้าบ่ เมื่อกี้ถามอยู่ เพิ่นว่าอัน เพิ่นหัวขวัญอี้อี้ก็เลยย่านบ่แม่นเนาะ นี่คือบักขี้เบ้านะคะ มันเป็นแมง
แมงจูจี้ขี้ควายน่ะจ้ะ
จูจี้ขี้ควาย
จ้ะ
ไหน
ขายถุงยังไงคะ
5 บาท
ฮะ
แก่นละ 5 บาท มันมี 10 ลูกนี่น่ะ
หนูเอาถุงหนึ่ง หนูจะไปฝากยายบอล ยายบอลแกกินสด
ฮะ
ยายบอลแกกินสด แกทุบกินเลย
ไม่ใช่ตัวนี้หรอก
นี่แหละบักขี้เบ้านี่แหละ ดูคลิปแกแล้ว
ขนยาน่ะ
มึง
ขนลุกเลย
นี่นะคะ บักขี้เบ้านะคะ จะซื้อไปฝากลุงมงคลและป้าวอนนะคะ เพิ่นกินนะคะ นี่นะคะ ตัวเด็ด เฮ้ย เฮ้ย ตาฮานี่ กูทั้งย่านทั้งอยากซื้อ บักขี้เบ้าที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ
เอาไปกินดิบเหมือนกันนี่แต่
นี่นะคะ ซื้อแล้วนะคะ ตัวละ 5 บาท ซื้อไป 10 ตัวจะให้ป้าวอนและลุงมงคลกินให้ดูนะคะ
ข่อยสิย่าน
ที่จริงมันที่ออกประเทศนั่นเนาะ ที่ไทยนั่นมาน่ะ
นี่แหละ เห็นแล้ว เห็นแล้ว จะเอาไปลงคลิปนี่แหละ
จ้ะ
ดังแน่ เดี๋ยวแล้วจะเจอจ้าแล้วนะ จุ๊บๆ